สวัสดีค่ะ พวกเราคือเด็กดีตามวิถีประชาธิปไตย โรงเรียนวังก้านเหลือง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตร เขต สอง การที่เราจะเป็นพลเมืองดีของสังคมนั้น ต้องตระหนักถึงบทบาท หน้าที่ที่จะปฏิบัติให้สอดคล้องกับหลักธรรม วัฒนธรรม ประเพณี และรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ รวมทั้งบทบาททางสังคมที่ตนดำรงอยู่ เมื่อสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์แล้ว ย่อมเกิดความภาคภูมิใจ และเกิดผลดีทั้งต่อตนเองและสังคม การเป็นพลเมืองที่ดี เคารพกฎหมาย เคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น มีความกระตือรือร้นที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของชุมชนและสังคม มีการ มีการ มีคุณธรรมและจริยธรรมเป็นหลักในการดำเนินชีวิตอย่างสงบสุขค่ะ
และวันนี้พวกเราจะมาแนะนำนวัตกรรมในชั้นเรียนของเราค่ะ
ข้อหนึ่ง พวกเราจะทำโปสเตอร์แผนพับให้ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับพลเมืองดี ประชาธิปไตย นำไปติดตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในโรงเรียนและชุมชน เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ในชั้นเรียนของเราให้แก่คนอื่นๆ ทั้งในโรงเรียนและในชุมชน
สอง หนังสือเล็กสำหรับน้องๆในวัยหัดอ่าน ที่มีเนื้อหาเข้าใจง่าย เป็นแบบฉบับนิทาน โดยมีชื่อเรื่องว่าประชาธิปไตยในโรงเรียน จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจให้กับน้องๆครับ
สาม คลิปวิดีคลิปวิดีโอละครสั้นบทบาทสมมุติ เรื่องการใช้สิทธิเลือกตั้งเพื่อเป็นการสื่อเผยแพร่สร้างความเข้าใจแก่นักเรียนในโรงเรียนและประชาชนในชุมชน ว่าการเลือกตั้งมีขั้นตอนในการปฏิบัติอย่างไรบ้าง
พวกเราหวังว่านวัตกรรมของพวกเราจะสามารถเสริมสร้างพลเมืองดีประชาธิปไตยและให้โรงเรียนและชุมชนของเราพัฒนาไปเป็นชุมชนแห่งประชาธิปไตยค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เด็กหนูเป็นเด็กดีตาม
เด็กดี
ตามวิถีประชาธิปไตย
วิถีประชาธิปไตย
เย้